ครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าโลกในศตวรรษที่ 21 นั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ถ้าสรุปด้วยคำคำเดียวก็คือเรื่องของ connectivity อย่างยกตัวอย่างมันเปลี่ยน nation ซึ่งแต่เดิมมาเราบอกว่า 100 200 ประเทศเป็นอย่างเงี้ยแต่ละประเทศเนี่ยบทบาทจะน้อยลง บทบาทจะมากขึ้นจะต้องเปลี่ยนจาก nation เป็น node ว่าอยู่เป็น node ที่สำคัญในการเชื่อมโยงเครือข่ายกับโลกได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือทิศทางที่ 1 ทิศทางที่ 2 คือมันเปลี่ยนจาก border ซึ่งแต่เดิมมาเรามีพรมแดนเนี่ยนะครับมันกลายเป็น bridge กลายเป็นว่าเราเป็นสะพานเชื่อมกับคนอื่นได้หรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือเปลี่ยนจาก nation borders กลายเป็นเรื่องของ bridge กลายเป็นเรื่องของ nodes เพราะฉะนั้นในเรื่องของ connectivity เป็นเรื่องสำคัญ มองได้ทั้งการที่จะมีชุดของโอกาส แล้วก็ชุดของภัยคุกคามชุดใหม่นะครับถ้าเราไม่สามารถเตรียมการประเทศเราให้ดีพอ ก็คือนำมาสู่keyword ตัวที่ 2 competitiveness คือถ้าเราแข็งแรงไม่พอนะครับเราไม่มีขีดความสามารถในการแข่งขัน เราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับทำให้เราเป็น hypo connectivity คือไม่ค่อยอยากไปยุ่งเกี่ยวกับใคร เพราะฉะนั้นความเจริญจากข้างนอกก็จะไม่ได้ถูกรับเข้ามา แต่ถ้าเราพยายามที่จะเปิดประเทศตัวเองคือ hyper connectivity แต่ไม่มี competitiveness มันก็จะนำมาสู่วิกฤตได้ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่าในโลกใน globalization เนี่ยเรามีทางเลือกอยู่ไม่มาก hypo connectivity เราก็จะไม่ได้อะไรมาก แต่ hyper connectivity เราก็จะมี exposure มาก ความเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นความสมดุลอยู่ที่ตรงไหน มันอยู่ที่ว่าเรามี competitiveness หรือไม่ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถึงเป็นที่มาของนโยบายรัฐบาล 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือ strength from within เราจะมี competitiveness ได้ก็คือณวันหนึ่งเนี่ยเราเคย enjoy กับการส่งออกกับเรื่องของการที่โลกมันเติบโต อันเนื่องมาจากกระแสโลกาภิวัตน์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของ strength from within มันเป็นตัว reflect competitiveness แต่ส่วนที่ 2 ก็คือว่า competitiveness ไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่สามารถ connect to the world เพราะฉะนั้น keyword ของสิ่งที่อยากจะเรียนนะครับในประเทศไทย 4.0 มีอยู่ 2 คำ คำแรกก็คือ strength from within เพื่อสร้าง competitiveness อันที่ 2 คือ connect to the world เพื่อให้มี connectivity กับโลกนะครับ เป็นสิ่งที่มองในเชิงยุทธศาสตร์ เราไม่สามารถพูดโดดเดี่ยว ว่าเราจะทำนู่นทำนี่โดยปราศจากบริบท แต่พร้อมๆกันนั้น เราก็จะไม่ใช่แบบว่าโลกมันเปลี่ยนไปยังไง โดยที่ไม่ตอบคำถามตัวเองว่าแล้วเราจะสร้างอะไรขึ้นมา เพื่อจะตอบโจทย์ ชุดของโอกาส ชุดของภัยคุกคาม ขีดความสามารถชุดใหม่ที่เราจะต้องสร้างเพื่อรับมือกับโลก ในภาพใหญ่เนี่ยผมคิดว่ามี 4 ชิ้นงานสำคัญที่รัฐบาลจะต้องเตรียมรับมือไว้ในเรื่องของ connectivity and competitiveness ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนโดยท่านนายกเอง แล้วก็ท่านรองนายกสมคิดเองเนี่ยเราได้พูดถึงนะครับการสร้างความสมดุลจากภายในอย่างไร ในทศวรรษที่แล้วเนี่ยประเทศไทยก็ตามกระแสโลกในลักษณะที่ว่าเราเปลี่ยนผ่าน จากสังคมเกษตรในประเทศไทย 1.0 มาสู่สังคมอุตสาหกรรม 2.0 ก็เน้นอุตสาหกรรมเบา เน้นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ มาสู่ 3.0 ซึ่งเน้นเทคโนโลยีมากขึ้น แต่ปัญหาของ Thailand 3.0 เราไม่มีเทคโนโลยี transfer เท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของมุมมองของประเทศไทย Thailand 3.0 นั้นเต็มไปด้วยปัญหาต่างๆ มากมายที่สะสมอยู่ภายใต้ความรู้สึกว่าโอ้โหประเทศเรา modernize ประเทศเราเจริญเหมือนกับคนอื่นนะครับแต่ไส้ในเนี่ยมันกลวงนะครับมันเลยเป็นที่มาของกับดัก 3 กับดัก กับดักแรกก็คือสิ่งที่ World Bank บ่งชี้ไว้มานานแล้วพอสมควร แต่ก็ยังไม่เคยมีให้คำตอบตรงนี้ได้ ก็คือกับดักรายได้ปานกลางอย่างที่เราทราบกันดี กับดักที่ 2 มันเป็นเรื่องของทุนขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นทุนนิยมโลกคือ global capitalism มันกวาดเกลี้ยงมันมามันก็มาแบบแรงออกไปมันก็ออกไปแรงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยมันเลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำตั้งแต่เรื่องของความมั่งคั่งนะครับโอกาสแล้วก็เรื่องของอำนาจ แต่ส่วนที่3เนี่ยก็คือว่าประเทศไทย 3.0 เนี่ยเรา enjoy ในบางเรื่อง แต่เราละเลยอีกหลายเรื่อง อย่างที่ผมเคยมีโมเดลที่ผมเรียก 4W model คือ 4W เนี่ย คือเราโถมทุกอย่างให้กับเรื่องของ economic wealth คือเรื่องของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ขณะที่จริง ๆ แล้วเนี่ยโลกในอนาคตเป็นโลกของความสมดุล มันไม่ใช่แค่เรื่อง economic wealth แต่มันเป็นเรื่องของ social well-being เป็นเรื่องของ environmental wellness แล้วมันเป็นเรื่องของ human wisdom เพราะฉะนั้นเราละเลย เราคิดว่าเอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนสร้างความมั่งคั่งนะครับ แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลที่เราจะมาเก็บกวาดอยู่ในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องของความไร้สมดุล ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์แล้วเนี่ยมันเป็นความไม่สมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติด้วยนะครับ ประเทศไทย 3.0 มีอะไรที่เรา enjoy เยอะแยะ แต่พร้อมๆกันนั้น 3 กับดักนี้จะแก้อย่างไร นี่คือที่มาของประเทศไทย 4.0 เรามีโจทย์เฉพาะของเราเองที่เราก้าวข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ ประเทศไทยไปต่อไม่ได้ โลกณวันนี้บริเวณภูมิภาคนี้ไม่ได้มีประเทศไทยประเทศเดียวแล้ว เรามีเวียดนามมีพม่า กัมพูชาโตวันโตคืนขึ้นมา Competitive environment มันเปลี่ยนไปแล้ว เรามีคู่แข่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับตัวเองไปอยู่อีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ได้แบบเดิม เราจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคู่แข่งหน้าใหม่ก็เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ถึงต้องมานั่งดูว่าประเทศไทย 4.0 มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของ competitiveness ที่จะต้องเป็น new chapter of competitiveness มันนำมาสู่ new chapter of trade and investment ชุดใหม่ การจัดสรรทรัพยากรชุดใหม่ แล้วก็นำมาสู่เรื่องของ inclusive growth ว่าจะทำไงให้การเติบโตนั้นเป็นการเติบโตแบบกระจายไม่กระจุก เป็นการเติบโตที่เป็น productive growth คือเน้นด้วยเรื่องขององค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้วยปัญญาอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่เรียก green growth สิ่งที่ขับเคลื่อนที่มันตอบโจทย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราพูดได้แต่เราไม่เคยมี action เพราะฉะนั้นณวันนี้ก็คือสิ่งที่ Thailand 4.0 นั้นพยายามถอดรหัสตรงส่วนนี้ ภายใต้ชุดของปัญหาชุดเก่าที่ต้องแก้ และมีชุดของโอกาสและสิ่งท้าทายชุดใหม่ ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นชิ้นงานของประเทศไทย 4.0 นั้น เราไม่ได้เริ่มศูนย์ เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีตัวตนของประเทศไทย ตัวตนของประเทศไทยมาจาก 2 อย่างที่พระเจ้าให้มา อันที่ 1 คือพระเจ้าให้เรามาเรื่องธรรมชาติ ก็คือเรื่องของ biodiversity พระเจ้าให้เรามาเรื่องของ culture คือเรื่องของ cultural diversity ความหลากหลายในเชิงชีวภาพ และความหลากหลายในเชิงวัฒนธรรมนั้น เป็น comparative advantage ได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ไม่มีประโยชน์ มันจะมีประโยชน์ก็แค่ว่าจะให้ประเทศไทยนั้นมีแต้มต่อเหนือคนอื่น แต่จะไม่มีมากกว่านี้เลย และไม่สามารถที่จะทำให้มัน sustain ได้ ถ้าไม่รู้จักเหลาให้มันคมชัด ด้วยเหตุนี้ประเทศไทย 4.0 จึงได้คลี่เอาสิ่งที่เป็น comparative advantage ต่อยอดด้วยปัญญา ต่อยอดด้วยนวัตกรรม ด้วยเทคโนโลยี ที่จะแปลงขีดความสามารถในเชิงเปรียบเทียบ คือ comparative advantage เป็น competitive advantage คือความได้เปรียบเชิงแข่งขัน คลี่ออกมาเป็น 5 อุตสาหกรรมกับ 5 เทคโนโลยี logic ของประเทศไทย 4.0 คือ แต่เดิมมาเรามอง value creation ละกัน เรามัวแต่เน้นอยู่ตรง mainstream คือกลางน้ำบริเวณที่เราเรียก industry แต่ต้นน้ำคือเรื่องขององค์ความรู้เรื่องเทคโนโลยี เราไม่ใส่ใจกันมาเลย เพราะฉะนั้นนะวันนี้ Thailand 4.0 คือการเถิบเข้าไปมอง backward ไปมองเรื่องของต้นน้ำว่าด้วย competency capability เทคโนโลยี พร้อมกันนั้นจากกลางน้ำไปสู่ปลายน้ำ ปลายน้ำในที่นี้เราอยู่ดีไปจบที่ Market เลยไม่ใช่นะครับ ปลายน้ำของ Industry จริง ๆ คือ Enterprise คือจะทำไงให้ SME ของเราเหมือนกับที่ท่านสมคิดพูดเสมอก็คือเป็น Smart Enterprise แต่ตอนนี้ในอนาคตมันมี new generation ของ Enterprise เยอะแยะ มันเป็น new ecosystem ของ Enterprise ประกอบด้วย SME แต่ SME ในอนาคตจะเป็นอย่างไร นั่นคือโจทย์ท้าทาย 2 มันมี new generation ที่เราเรียกว่า startup มามากมายเหลือเกิน มันมีทั้ง tech startup non tech startup 3 มันมีอีกแบบหนึ่งที่เป็น social catalyst เราจำเป็นจะต้องสร้างเสริมให้มันแข็งแกร่งขึ้นที่เราเรียกเป็นพวก social enterprise ประเด็นสำคัญคือไม่ใช่สร้างขึ้นมาแล้วอยู่ลอยๆ พวกนี้จะถักทอกันเองไง เติมพลังกันเองยังไง นี่คือกลางน้ำของ industry มาสู่เรื่อง enterprise ก่อนที่ไปสู่เรื่องของ market นะครับ เป็นหนึ่ง dimension ของประเทศไทย 4.0 อีก dimension หนึ่งของประเทศไทย 4.0 คือเราจำเป็นเพื่อจะทำให้ value chain นี้คือเทคโนโลยี Industry และ Enterprise นั้น competitive ได้ มันต้องมีชุดของ Infrastructure ชุดใหม่ Infrastructure ชุดเดิมเก่าๆ นั้นมันเป็นเรื่อง physical infrastructure เป็นเรื่องถนนหนทางรถไฟ ถามว่ายังสำคัญไหมยังสำคัญอยู่ แต่มันจำเป็นจะต้องมี new set ของ infrastructure จะต้องไปตอบโจทย์ connectivity ของโลก เราจะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ Infrastructure เหล่านี้เป็น competitive connectivity ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pipeline ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Internet Cable ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Railway ระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มันจะถักทอร่วมกันยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากละครับที่ผมมองว่าเรื่องของ Infrastructure นั้นจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ในทิศทางที่จะตอบ 3 linkage ของ connectivity คือ local connectivity regional connectivity จะไปลิงก์กับ CLMV ยังไง จะไปลิงก์กับอาเซียนยังไง และส่วนที่ 3 ก็คือจะไปลิงก์กับ global connectivity อย่างไร นี่คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ถึง heavy invest ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่จะต้องสร้างบรอดแบนด์นะครับให้ cover หมู่บ้านเกือบทั้งหมดที่จำเป็น ในเรื่องของระบบน้ำ ระบบรถไฟ รถไฟฟ้า หรือ pipeline ต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ infrastructure มันต้องเป็น new set of infrastructure ที่มัน focusing on connectivity เพื่อมา back ทั้ง 5 target industry อะไรต่างๆ เหล่านี้ แต่นั่นไม่พอในที่สุดมันต้อง on top ด้วยอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง เราเรียกว่าเป็น global platform เราจะไปสู่โลกยังไงนะครับ infrastructure แค่ตัวหนุน industry ต่างๆ enterprise ต่างๆ เป็นตัวทำให้มันเกิด แต่ในที่สุดต้อง connect to the world ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมี paradigm shift เปลี่ยนจาก one country one destination มาสู่ one world one destination แล้ว เพราะฉะนั้นณตรงนี้คือมันต้องมองทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับที่สิงคโปร์นะครับเขามองว่าทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่มีกรมส่งออก เขาถึงมีเรื่องของ international enterprise ตรงนี้เราจะก้าวข้ามพรมแดนตรงนี้ไปอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไร ณ วันนี้เนี่ย paradigm ของภาครัฐเอง หรือเอกชนเองยังก้าวข้ามสิ่งต่างๆเลยไม่ไปไม่ได้นะครับ Trade and Investment จะเป็น Trade and Investment ชุดใหม่ ไม่ใช่แค่เอา foreign investment เข้ามาอย่างเดียว foreign investment เรายังจำเป็นไหมยังจำเป็น แต่จะต้องเป็น new set ของ investment ที่จะมาตอบโจทย์เราที่เราเรียกว่าเป็น new S curve มีอะไรที่เรายังไม่มีด้วยตัวของตัวเราเอง เราจะดึงการลงทุนพวกนี้เข้ามา แต่พร้อมกันนั้นก็จะต้องเอา local investor มาเสียบเพื่อเทคโนโลยี transfer เพื่อถึงวันหนึ่งเราต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ aviation หรือเรื่องอะไรที่มัน advanced เทคโนโลยีต่างๆ เรายังจำเป็นต้องใช้ investment จากต่างประเทศมา แต่พร้อมๆกันนั้นเนี่ยนโยบายรัฐบาลชุดนี้คือ Thailand 4.0 นั้น ปรัชญาของมันคือถึงวันหนึ่งที่ 4.0 คือการที่ต้องยืนอยู่บนเทคโนโลยีของตัวเองที่สร้างขึ้นมา แม้ว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีแบบ global niche ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทย 4.0 หรือ 5 industry sector ถึงเป็น subset ของ New S curve หรือ extending S curve 10 เรื่องนั้นบางส่วนยืมจากโลก แต่บางส่วนสร้างเองผ่าน Thailand 4.0 และเติมเต็มมันด้วยปัญญาด้วยองค์ความรู้หรือวิจัยหรือมาอะไรจากต่างประเทศเข้ามาเสริม เพื่อจะทำให้พวกเราแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นนี่คือการ balance ระหว่าง make or buy เรายังต้อง buy อยู่ระดับหนึ่ง แต่ถึงเวลาที่ต้องยืนด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลัง balance ในสิ่งนี้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้3 layer คือ 1 global แพลตฟอร์มจะลิงก์กับโลกนะครับเชื่อมต่อเรื่อง Trade Investment กับโลกยังไง 2 เสียบด้วยเรื่องของ Core Technology 5 Sector และ Enterprise ที่เป็น Smart Enterprise แล้วก็เสริมด้วย Infrastructure ที่เป็น Connected Infrastructure อย่างที่ผมเรียนเชื่อมต่อ Local Regional Global Connectivity ทั้ง 3 layer นั้นจะต้องถูก cut across ด้วยสิ่งเดียว คือคน